คือจริงๆส่วนตัวแล้วมีปัญหาว่า เด็ก ก็คือท้องธรรมชาติเองก่อนนะคะแต่ว่าเด็กไม่เจริญเติบโตตามอายุครรภ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไป ก็แต่ว่าก็คือตรวจในเชิงลึกแล้วไม่ได้พบ ปัญหาอะไรที่ชัดเจนแต่คุณหมอก็แนะนำว่าถ้ามีการ
คัดตัวออก
คัดตัวอ่อนที่แข็งแรงก็น่าจะช่วยในการที่จะทำให้การตั้งครรภ์สมบูรณ์ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านค่ะที่รู้จักกันแล้วก็ประสบความสำเร็จจากการมาพบคุณหมอที่นี่ หลายท่านมากเลยค่ะก็เลย เชื่อใจแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็พบว่าที่เจตนินมี success rate ที่สูงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ ก็ เต็มที่เลยค่ะเพราะก็รู้สึกว่าเรารอมานานแล้วนะคะ <laughs> ก็ดูแลทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องการออกกำลังกายพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็คอยให้คำแนะนำที่ดีค่ะ ก็ประทับใจในทุกส่วนเลยค่ะตั้งแต่ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ คุณพยาบาลที่ก่อนจะไปพบคุณหมอก็จะมีการให้ข้อมูล ที่ชัดเจนกับเรา <laughs> ทุกทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนัดคิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจแล้วก็โดยเฉพาะคุณหมอเองที่รักษาด้วยคุณหมอสมเจตก็คุณหมอให้เวลาเราเยอะคือก็ถึงแม้ว่าคุณหมอจะ คนไข้แน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเข้าไปปรึกษาทุกครั้งคุณหมอก็จะทราบเคสเราไม่ได้แบบไม่ได้ลืมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ ให้คำแนะนำที่ดีเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมครับผมว่าที่สำคัญเหมือน เรา เป็นคู่ที่ พบเจอปัญหา เรื่องการมีบุตรมาก่อนนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นเราจะมีคำถามมีความกังวลความไม่สบายใจเยอะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ครั้งต่อไป คุณหมอสมเจตเองก็ได้ <tsk> อย่างที่บอกให้เวลาแล้วก็ ให้รายละเอียดให้ข้อมูลกับเราครบถ้วนนะครับแล้วก็ คือทำให้เรามีความสบายใจว่าโอเค ที่ผ่านมาอาจจะเกิดจากสาเหตุใดแล้วเราจะแก้ปัญหากันยังไง เพื่อครรภ์ที่สมบูรณ์ ในอนาคตนะครับก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอสมเจตด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่กันแค่สองคนละมันมีหน้าที่มีความรับผิดชอบแล้วก็มีเป้าหมายมากขึ้นครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันคงทำให้ ได้หันมาดูแลเอาใจใส่สำหรับตัวผมนะครับดูแลเอาใจใส่ภรรยามากขึ้น จากเดิมที่เราก็อยู่กันแบบเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลเขามากขึ้น ครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ก็รู้สึกว่าสมบูรณ์นะคะ รู้สึกว่าเรา มีเป้าหมายอื่นเนาะนอกจากการใช้ชีวิตคู่กันเราได้มีเหมือนมีโปรเจกต์ร่วมกัน <laughs> ได้ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ